สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วที่ผมทำคลิปและเริ่มมีหลายคลิปแล้วในช่องผม ซึ่งมีหลายรูปแบบเลย เช่น พูดเกี่ยวกับซีรีส์ เล่าเกี่ยวกับนิยาย หรือว่าจะเป็นสปอยนิยาย หรือว่าจะเป็นเล่าเกี่ยวกับตอน100 episode ของการ์ตูน หรือล่าสุดนี้ที่ผมทำเกี่ยวกับทฤษฎีของการ์ตูน ซึ่งมีหลายรูปแบบมากเกี่ยวกับคลิปของผม แต่ก็มีคลิปหนึ่งที่ผมทำและตอนแรกก็ไม่ได้ซีเรียสหรืออะไร หรือจริงจังอะไรทั้งสิ้น แค่อยากทำขำๆก็คือคลิปเล่าเกี่ยวกับตอนสุดแปลกใน Family Guy ซึ่งพอลงแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดี มีคนดูคลิปนี้เยอะหลายคน ถึงแม้ว่าจะมีคนมาแขวะว่ามันแปลกตรงไหนก็เถอะ เพราะ Family Guy มันก็มีเนื้อหาที่แปลกและเป็นรูปแบบแบบที่ผมเล่าอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ทุกคนก็คงเดาออกว่าผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ Family Guy จะเป็นอีกตอนตอนสุดท้ายที่เป็นตอนใหญ่ที่ถูกแบนและเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตอนนี้ ตอนนี้มีชื่อว่า The Big Go ผมพูด intro เยอะละ เรามาเข้าสู่ช่วงขายก่อนเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาผมขออนุญาตพูดโปรโมทสักครู่นะครับ ตอนนี้ช่อง DarkOne มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ซึ่งคือการเข้ามาเป็นลัทธิ DarkOne เพียงแค่จ่าย 20 บาท คุณก็จะสามารถเข้าลัทธิได้แล้ว ซึ่งจะมีหลายราคา โดยสมาชิกจะได้สิทธิ์ต่างๆ เช่น อิโมจิ DarkOne สุดเฟี้ยว ได้ดูคลิปก่อนใคร มีคลิป exclusive สำหรับสมาชิกเท่านั้น และอีกมากมาย แต่หลักๆเลยสมาชิกทุกคนของผมจะได้มีชื่อโชว์ท้ายคลิปทุกคนสำหรับการขอบคุณ และถ้า donate เข้ามาผมก็จะแจ้งขอบคุณท้ายคลิปด้วยเช่นกันครับ ดีขนาดนี้ไม่สมัครสมาชิกไม่ได้แล้ว โอเค ผมขายเยอะละ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย เราคงจำ Family Guy ซีรีส์ชื่อดังกันได้ใช่ไหม เพื่อให้รื้อความจำกันอีกครั้ง มันคือเรื่องราวของครอบครัวกริฟฟินแห่งเมืองควอฮอก ประกอบด้วยปีเตอร์ตัวเอก ลูอิส คริส เม็ก และเด็กทารกสตีวี และสุนัขของเขาอย่างไบรอัน ที่ออกผจญภัยแบบเหนือความคาดหมายอยู่เสมอ และซีรีส์นี้ก็ยังคงฉายต่อเนื่องมายาวนานจนถึงซีซั่น 22 ในปัจจุบัน แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เป็นความลับเปิดที่ถูกพูดกันแค่ในกลุ่มบริหารของ Fox กับผู้สร้างอย่างเซธ แม็กฟาร์เลนเท่านั้น ตั้งแต่ช่วงแรกหลัง Family Guy ถูกสร้างขึ้นมา ดูเหมือนเซธจะเริ่มมีบางอย่างกวนใจเขาตลอด ไม่ใช่สิ่งที่เห็นชัดตั้งแต่ต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายซีซั่น ผู้บริหารของ Fox ก็เริ่มสังเกตได้ชัดขึ้น จุดเริ่มต้นทั้งหมดเกิดจากตัวละครตัวหนึ่งตัวละครที่โด่งดังที่สุดและเป็นตัวเอกตัวนำขาดเขาไม่ได้ และในขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์มากที่สุด นั่นคือปีเตอร์กริฟฟิน วิธีที่อธิบายปีเตอร์ได้อย่างปลอดภัยที่สุดคงประมาณว่าเขาเป็นตัวละครที่สร้างทั้งความรักและความเกลียดในเวลาเดียวกัน ทั้งจากแฟนและนักวิจารณ์ ในช่วงแรกของซีรีส์ปีเตอร์คือพ่อหัวทึบ แต่ก็ยังพอมีเหตุผล ซื่อๆป่วนๆแต่ไม่เกินขีดจนรับไม่ได้ทว่าพอเข้าสู่ช่วงหลัง พฤติกรรมของปีเตอร์กลับค่อยๆ ถูกทำให้สุดโต่งขึ้น จนถึงระดับที่หลายเหตุการณ์ที่เขาทำในเรื่อง ถ้าเกิดขึ้นในเรื่องชีวิตจริง ก็อาจจะโดนเข้าคุกได้เลยง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดธุรกิจเถื่อนๆบ้าๆหรือเหตุการณ์ที่เขายิงใส่ลูกชายของเคฟแลนด์จนบาดเจ็บเป็นต้น ในช่วงที่ตัวละครปีเตอร์ถูกแฟนคลับเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆ แฟนซีรีส์รวมถึงนักวิจารณ์จำนวนมาก เริ่มส่งจดหมายร้องเรียนไปยัง Fox และบางส่วนส่งตรงไปถึงเซธโดยตรงมีทั้งคำติปัญหาคาใจเกี่ยวกับบุคลิกของปีเตอร์ว่าทำไมถึงเปลี่ยนไปจากอดีต ไปจนถึงการขู่ให้ฆ่าปีเตอร์ทิ้งจากซีรีส์ให้เด็ดขาด แรกๆเซธก็ยังมองว่าเป็นแค่คำประชดขำๆ จึงเลือกที่จะเพิกเฉย และเดินหน้าทำงานตอนใหม่ต่อไป แต่แล้วสถานการณ์กลับเลวร้ายลง เนื้อหาในจดหมายเริ่มหนักขึ้นดุดันขึ้น บางแฟนถึงขั้นตามไปด่าทอ และทำให้อับอายที่สาธารณะ เพียงเพราะเขายังคงให้ปีเตอร์อยู่ในซีรีส์ต่อไป ทุกอย่างกดทับสะสมกลายเป็นความตึงเครียด และบีบให้เซธต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเดินทางไปยังฟ็อกซ์พร้อมประกาศความตั้งใจว่าจะสร้างตอนพิเศษของ Family Guy โดยร่วมมือกับเพื่อนและทีมงานที่เชื่อใจ ตอนที่จะยุติความกดดันทั้งหมด แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเซธตั้งใจหยิบตอนหนึ่งที่อยู่ในแผนพัฒนาแล้วมาปรับเปลี่ยนแบบยกเครื่อง ตอนดั้งเดิมมีชื่อว่า Family Guy Behind the Scene เป็นเหมือนสารคดีเบื้องหลัง เผยว่าจริงๆ แล้ว Family Guy เป็นตัวละครภายในละคร โดยมีผู้บรรยายสไตล์ Twilight Zone และเปิดให้เห็นว่าตัวละครทุกตัวเป็นเพียงนักแสดงในโลกสมมุตินั้น แต่ด้วยความต้องการของเซธชื่อตอนถูกเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็น The Big Goal ย้อนกลับไปในปี 2016 ปีที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เย็นฤดูร้อนวันหนึ่ง ทุกอย่างดูปกติ Family Guy อยู่ในช่วงซีซั่นที่ 15 ผู้คนต่างกลับบ้าน เปิดทีวีผ่อนคลายกันตามปกติ เวลา1ทุ่มตรง หลายคนกำลังรับชมช่อง Adult Swim ซึ่งตอนนั้นกำลังฉายฟูทูรามาอยู่ และในจังหวะนั้นเองทุกอย่างก็เริ่มแปลกไป ตอนของฟูทูรามาที่กำลังจะจบหยุดกระทันหัน หยุดนิ่งไปดื้อๆก่อนที่ดีจะขึ้น ผู้ชมทั่วพื้นที่ต่างตกใจและสับสนคิดว่าเป็นความขัดข้องของทีวีตนเอง พยายามถอดปลั๊กเสียบใหม่ สลับแหล่งสัญญาณ กดรีโมททุกวิธี แต่สัญญาณก็ยังคงนิ่ง เหมือนถูกตรึง ไม่กี่วินาทีต่อมาหน้าจอทั้งหมดก็ดับสนิท ไม่ใช่ความมืดแบบสัญญาณสะดุดทั่วไป แต่เป็นความมืดลึกและนิ่ง เหมือนถูกตัดขาดจากทุกอย่าง จากนั้นข้อความสีขาวๆค่อยๆขึ้นมาจากทางหน้าจอที่ทีวีมืดสนิท และนี่คือเนื้อหาที่ถูกออกอากาศไปทั้งทั่วสหรัฐในช่วงเวลานั้น มีข้อความเขียนว่า สวัสดีชาวอเมริกา ผมคือเซธผู้สร้าง Family Guy ได้ทราบถึงจดหมายวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆจำนวนมากเกี่ยวกับตัวละครโปรดของผมที่พากย์มาเกือบ 17 ปี ผมรู้สึกกดดันมากที่จะโชว์เนื้อหาสิ่งนี้ต่อแฟนของเรื่องนี้มากมาย นี่จะเป็นตอนที่จะยกภูเขาจากอกผม เกี่ยวกับตัวละครที่ผมเกลียดมากที่สุด และมันทำให้ผมสบายใจที่จะได้เผยแพร่ตอนนี้ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์สมมุติที่เกิดขึ้น จากตอนการจากไปของไรอันในตอนที่ 12 นี่คือเรื่องราวหลักๆจริงๆทำไมผมต้องมาพูดแบบนี้ด้วยล่ะหรือเผยแพร่ตอนนี้ เพราะสาเหตุหลักๆเลยมันมาจากกลุ่มแฟนที่จงเกลียดจงชังของตัวปีเตอร์จนทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดและผมก็ตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนเหล่านั้นให้ และผมขอมีอะไรถามพวกคุณที่เกลียดปีเตอร์หน่อยนะ ช่วงหนึ่งข้อความค่อยๆเลื่อนหายก่อนจะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้คุณมีความสุขหรือยัง จากนั้นภาพก็มืดสนิทกลับไปดังเดิมก่อนที่จะระบบทีวีทุกเครื่องในสหรัฐจะเริ่มส่งเสียงปิ๊บยาวๆ เอ็กโคกึ่งก้องอย่างกับสัญญาณโทรศัพท์ดังลั่นไปทั่วบ้านเรือนและอาคาร แม้แต่คนที่เดินผ่านตามถนนยังได้ยินอย่างชัดเจน เสียงนั้นดังอยู่นานเหมือนกินเวลาเป็นนาทีก่อนที่จะมีข้อความใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้น คราวนี้เป็นตัวอักษรขนาดใหญ่หนาเต็มจอ เขียนว่า Family Guy The Big Goal หลังจอทีวีเกิดแฟลชสีขาวหลายครั้ง ภาพก็ตัดมาที่บ้านกริฟฟินในกลางวัน ทุกคนกำลังดูทีวีในห้องนั่งเล่นตามปกติ จากนั้นลูอิสประกาศว่าเธอเตรียมเกมล่าสมบัติมาให้ปีเตอร์เล่นทั้งวัน ปีเตอร์ดีใจรีบคว้ากระดาษรายการของที่ต้องหา และวิ่งออกจากบ้านทันที โดยที่ลูอิสยืนมองอยู่ตรงทางเข้าอย่างมีท่าทีลับๆ พร้อมใบหน้าเจือความเจตนาร้าย ภารกิจแรก ปีเตอร์ไปขุดหลุมใกล้ทางหลวง และพบกล่องไม้ที่มีชุดคลุมพิธีกรรมสีขาวอยู่ข้างใน เขาสงสัยแต่ก็เล่นตามเกม ต่อมาเขาเดินทางเข้าไปในป่ามืดเพื่อหาไอเทมต่อไป เสียงนกฮูกกับจิ้งหรีดให้บรรยากาศวังเวง จนเขาเดินชนกับต้นไม้ และถูกแท่งเหล็กเก่าขึ้นสนิมหล่นใส่หน้า เขาจึงเก็บมันไว้แล้วกลับขึ้นรถ ระหว่างขับกลับเขาหิวมากจึงแวะร้าน The Drunken Camp และสั่งเบียร์จากเจโรม ซึ่งดูท่าทีลับๆ ระหว่างสนทนามีบุคคลสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาลนัดคุยกับเจโรมในตรอกมืด เนื้อหาคุยกันบ่งชัดเจนว่าเขากำลังเตรียมจัดการบางอย่างกับปีเตอร์ และต้องการให้มันเป็นพิธีส่งท้าย ตัดกลับมาที่ปีเตอร์เขาดื่มจนเมาก่อนกลับบ้าน เขาพยายามขอโทษลูอิสที่กลับดึก แต่เธอไม่ได้ตอบอะไร วันรุ่งขึ้นเขาตื่นมาและพบว่าทั้งบ้านไม่มีใครอยู่เลย รวมถึงของสองชิ้นในรถกล่องกับเสาเหล็กก็หายไป ก็จะตั้งตัวทันจู่ๆก็มีรถจี๊ปสีดำพุ่งชนเข้ามาในบ้านชายสวมผ้าคลุมดำลงจากรถและเรียกตัวปีเตอร์ให้ไปกับพวกเขา โดยอ้างว่าผู้นำของพวกเขากำลังรอปีเตอร์อยู่ ปีเตอร์พยายามหนีและล่อให้พวกคนใส่ชุดคลุมหันความสนใจไปทิศทางอื่น ก็จะวิ่งหนีเข้าตัวเมือง ซึ่งกลับกลายเป็นเมืองร้างไร้ผู้คน เขาหลบซ่อนในพุ่มไม้และเข้าไปในไซต์ก่อสร้าง แต่ถูกตามเจอ สุดท้ายเขาถูกกลุ่มคนชุดดำซุ่มออกมาจับไว้ เกิดการต่อสู้ ปีเตอร์กัดมือคนหนึ่งจนอีกฝ่ายถอยกลับ เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาพบว่าคนคนนั้นคือแควกไมล์ทำให้ชะงักจนถูกอีกสองคนซ้อนแผนเข้ามารุกกระทืบและจับแขวนไว้ ในมุมมองสายตาของปีเตอร์แควกไมล์เดินออกจากจุดนั้น ก็จะมีใครบางคนขว้างประแจหนักใส่หน้าผากทำให้ปีเตอร์สลบหมดสติ ภาพค่อยๆมืดสนิทพร้อมกับสติของปีเตอร์ที่ดับลง และนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่ารออยู่ในเหตุการณ์ถัดไป เป็นจุดที่ไคลแม็กซ์ของตอนเมื่อหน้าจอกลับมาเป็นเหมือนปกติโฟกัสที่ดวงตาของปีเตอร์ที่ค่อยๆเปิดออก แสงจ้าจากท้องฟ้าส่องมาทำให้เขาแทบตาบอดเลือดไหลจากหน้าผากที่โดนประแจฟาดเต็มใบหน้ากล้องค่อยๆกว้างขึ้นเผยให้เห็นว่าเขาถูกมัดไว้บนโต๊ะไม้ขนาดใหญ่บนเวที มัดขาและมือด้วยเชือกปีเตอร์มองไปรอบๆด้วยความตกใจ ฝั่งขวาเป็นทุ่งหญ้าโล่งและท้องฟ้าสีส้มม่วงเหมือนพระอาทิตย์ตก ส่วนซ้ายคือฝูงชนใส่เสื้อคลุมสีดำนั่งเงียบเรียบร้อย บนม้านั่ง ไม่มีใครพูดอะไร ปีเตอร์พยายามพูดติดขัดและตลกเพื่อผ่อนคลาย แต่ถูกตวาดด้วยฝูงชน ทันใดนั้นฝูงชนลุกขึ้นมาพร้อมหันหน้าไปมองด้านหน้า ปีเตอร์หันตามกล้องไปเห็นหัวหน้ากลุ่มใส่เสื้อคลุมสีขาว เสื้อคลุมเดียวกับที่เขาพบในกล่องไม้ ผู้นำก้าวขึ้นเวทีใกล้โต๊ะ ปีเตอร์หวาดกลัวถามว่าเขาคือใคร หัวหน้ากลุ่มทำการหายใจและสงบ และสั่งสี่คนใส่เสื้อดำมาคุมปีเตอร์ให้แน่นขึ้น หัวหน้ากลุ่มถือเครื่องขยายเสียงประกาศต่อฝูงชนว่าปีเตอร์คือคนไร้สมองเอาเปรียบสร้างความทุกข์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และวันนี้ก็เป็นวันที่จะยุติความทุกข์นั้น ปีเตอร์สั่นกลัวกล้องจับที่สีหน้าเขาขณะใจสั่นด้วยความกลัวทันใดนั้นผู้นำถอดฮู้ดเผยให้เห็นว่าเป็นลูอิสใส่เสื้อคลุมสีขาวและยิ้มชั่วร้าย ปีเตอร์ตกใจถามว่าทำไม ลูอิสโกรธระบาย บอกว่าตลอดหลายปีนี้เขาทำให้เธอและเมืองนี้ทุกข์ทรมาน ลูอิสเรียกปีเตอร์ว่าเป็นไอ้โรคจิตปัญญาอ่อน และสั่งให้สี่คนยึดปีเตอร์แน่นขึ้น เธอหยิบมีดจากเสื้อคลุม เริ่มเฉือนเสื้อและผิวหนังของปีเตอร์อย่างช้าๆตัดเป็นรูปตัวไอ และทำการกรีดท้องปีเตอร์ เจ็บปวดสุดขีดพยายามต่อสู้แต่ไร้ผล ลูอิสก็ค่อยเอาไส้เล็กและไส้ใหญ่ของเขาไปให้ฝูงชน และทำการโยนเผาทิ้งท่ามกลางเสียงหัวเราะบ้าคลั่งของผู้คน ปีเตอร์ร้องถามเหตุผล ลูอิสตอบว่าทำเพื่อเร่งความตายของเขา และประกาศว่าเธอจัดตั้งกลุ่มลัทธิกลุ่มคนที่เกลียดปีเตอร์ หลังจากนั้นลูอิสกลับไปเอาเหล็กยาวจากการล่าสมบัติของปีเตอร์มา เธอเล็งไปที่ปากของเขา ปีเตอร์ตกใจสุดขีดกรีดร้องขอชีวิต ลูอิสไม่ตอบ และกล้องโฟกัสไปที่ใบหน้า เธอยิ้มชั่วร้ายและนำภาพกิจกรรมและความผิดพลาดของปีเตอร์ที่ผ่านมาในอดีต โชว์มาเป็นภาพประกอบในพิธี สีท้องฟ้าเป็นสีเทา ฝนเริ่มตก แต่ลูอิสกับฝูงชนไม่หยุดหัวเราะ เลือดของปีเตอร์เจือกับฝนเลอะบนหน้าลูอิส สุดท้ายลูอิสแทงเส้นเหล็กเข้าปากปีเตอร์ ชะงักส่วนลำไส้ที่เหลือ ปีเตอร์ยังมีชีวิต แต่เกือบตาย แล้วก็ไอเป็นเลือด มีอาการชักและหายใจลำบาก แล้วก็ติดเชื้อบาดทะยัก แล้วก็หลังจากนั้นปีเตอร์ก็ตาย ลูอิสทำการตัดเชือกผูกโต๊ะ ยกศพปีเตอร์ขึ้นเหนือหัว เธอยิ้มกว้างอีกครั้ง ประกาศว่าต่อฝูงชนให้เฉลิมฉลองความตายของเขา ฝูงชนหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทา ฝนตกลงทุกคน เลือดปีเตอร์เจือฝนเลอะบนลูอิส ข้อความปรากฏบนหน้าจอ สร้างโดยเซธแมคฟาร์เลนและมีข้อความเขียนว่าฉันหวังว่าคุณจะมีความสุข หลังจากนั้นทีวีดับเป็นสีดำตามปกติของ Family Guy ก็เครดิตจะขึ้น และโปรแกรมปกติของ Adult Swim ก็ดำเนินต่อ ตอนนี้ได้รับการวิจารณ์แบบแบ่งขั้วจากหลายคน บางคนก็ชื่นชมในด้านการเขียน การกำกับ และเรื่องราว ในขณะที่บางคนก็พูดแทบไม่ออก แม้กระทั่งกลุ่มคนที่เกลียดปีเตอร์ก็แทบพูดไม่ออกเช่นกัน ต่อมาในวันนั้นระหว่างข่าวท้องถิ่น ผู้สื่อข่าวรายงานเรื่องราวเกี่ยวกับการขัดจังหวะของการออกอากาศ โดยพื้นฐานแล้ว ตอนที่ไม่ได้ออกอากาศตามปกตินี้กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันทั่วเมืองและทั้งทวีป ต่อมาข่าวลือก็ไปถึงสำนักงานใหญ่ของ Fox เมื่อผู้บริหารที่นั่นได้ยินเรื่องเซธและทีมของเขาออกอากาศตอนนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต พวกเขาโกรธจัดไม่กี่วันต่อมา พวกเขาขอนัดเซธมาที่สำนักงานตั้งแต่เช้า เซธรู้สึกตื่นตระหนกมากกว่าที่จะยินดี เมื่อเขามาถึงผู้บริหารของ Fox ก็เริ่มพูดจากวนและตะโกนใส่เขา เรื่องการออกอากาศตอนที่พวกเขาเห็นว่าเกินมาตรฐานของพวกเขา โดยไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้า อย่างไรก็ตามเซธแย้งว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาที่เขียนตอนนี้ เขากล่าวว่ามันเป็นความผิดของแฟนๆที่ต้องรับผิดชอบ เพราะพวกเขากดดันให้เขาทำ ท้ายที่สุดการประชุมใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเซธออกจากสตูดิโอเขาดูหม่นหมอง ปัจจุบันตอนนี้ถูกปรับใหม่ให้กลายเป็นตอนที่รู้จักกันมากขึ้นของ Family Guy ตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนอย่างหนักมากจากต้นฉบับ โดยยังคงความรู้สึกแบบสารคดีในรูปแบบ behind the scene ขณะที่ผู้บรรยายแบบ Twilight Show ถูกแทนที่ด้วยตัวละครล้อเลียนเชิงตลกของเจมส์บูธชื่อของตอนก็ถูกเปลี่ยน ชื่อจากเดิม The Big Go กลายเป็น Inside Family Guy อย่างไรก็ตามยังมีสัญญาณเล็กๆของ The Big Go ปรากฏอยู่ในตอนที่ปรับปรุงแล้ว นั่นคือจุดเนื้อเรื่องที่ปีเตอร์ถูกไล่ออกจากการแสดง และถูกแทนที่ด้วยตัวละครล้อเลียนตลกของเดวิดสเปดสร้างเอามาแทนที่ในฉากที่ปีเตอร์ถูกฆ่าเพื่อลดเนื้อหารุนแรงลง ตอนนี้ออกอากาศอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม 2026 และเรื่องราวที่เหลือก็เป็นประวัติศาสตร์ เรื่องราวของตอนนี้ก็จบลงแล้วครับ โดยผมจะแจ้งให้ทราบว่าตอนลับนี้ไม่มีอยู่จริง เป็นแค่ creepypasta ตอนเลาะพิสูจน์เฉยๆนิยายสยองขวัญในโลกออนไลน์ เป็นแค่เรื่องแต่ง แล้วก็เอาจริงๆนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่ได้แปลกอะไรเลย เนื้อหาความรุนแรงต่างๆ มันก็เหมือนตอนหนึ่งใน Family Guy แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเจาะรายละเอียดเกิน ทั้งการฆาตกรรมและความวิปริตของลูอิสและกลุ่มลัทธิที่สังหารปีเตอร์ ซึ่งผมอ่านแล้วมันก็ดูน่าสนใจดี ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ